มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้จริงๆครับ ตอนนี้ครับทางไลน์เขาจัดงานครับ คุ๊กกี้รันชิงแชมป์ประเทศไทยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เงินรางวัลกว่า สองล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เงินรางวัลได้มาทีนี่กินบุฟเฟ่ได้เป็นประมาณสองปีครับเนื้อย่างบุฟเฟ่นี่กินจนอ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห อย่างนี้ผมต้องลงครับ ก่อนก่อนที่ผมจะลงนี่ผมต้องมาฝึกปรือฝีมือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันครับ เดี๋ยวรู้กันครับ เราจะไปลองเล่นกันครับว่าจะโหดแค่ไหนครับ ระหว่างฮีโร่เอ้ยไม่ไม่ใช่ฮีโร่ <laughs> ไม่ใช่ฮีโร่ดิคุกกี้ คุกกี้ซอมบี้นะครับ กับอ่าเพจหมาหมาฝรั่งเนี่ยครับรูปหัวสมองครับสองตัวนี้มัน combo กันได้นะครับ มัน combo ยังไงไม่รู้ครับ แต่ว่าอยากได้เงินครับตอนนี้ต้องฝึกปรือฝีมือก่อนครับ ฉะนั้นเราไปเล่นกันเลยครับ ไปกดเริ่มเกมกันไปเลย แล้วอย่างแรกนะครับ ผมก็ต้องมาซื้อพวกอันนี้ครับ พวก booster นะฮะ สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือเขาเรียกว่าการลดลงของพลังงานช้าลงนะครับ ก็คือเวลาเวลาที่เราวิ่งใช่ไหมครับ คือเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราสุ่มได้อันนั้นนะครับ เลือดเราก็จะลดช้านะครับ ก็ต้องเสียตังค์ไปเรื่อยๆครับ ตังค์ก็จะหมดเอา โอเคได้แล้ว โอเค ฝันเป็นจริง ฉะนั้นเราก็กดเริ่มเล่นกันเลย โอเค ผมมาปุ๊บกด speed เร่งก่อนเลยครับ ก็ผมจะพูดถึงเรื่องรายละเอียดแล้วกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มามาเข้าเข้าแข่งขันกันนะครับ ก็เล่นกันขำๆก็ได้ครับ ก็น่าจะมีรางวัลแจกกันทุกคนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวจะแจกลิงก์รายละเอียดไว้ใต้ description นะครับ ใต้วิดีโอนี้สามารถกดแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมดูได้นะครับ นี่เป็นไงผมผิวปะล่ะแม่ผิวใช้ได้ สำหรับคนที่แบบ เอ้ยพี่ผมเป็นเด็กอะผมไม่แข่งผมจะสู้ผู้ใหญ่ได้เปล่า โอ้ยสบาย คือว่าเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ รุ่นเยาวชนนะครับ พวกน้องๆก็ไปแข่งกันแบบรุ่นเยาวชนก็ได้นะ เออแบบเอ้ยเด็กเหมือนกันน่ะ กลัวอะไรอ่ะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ขอไอแป๊บนะครับ ก็สำหรับรุ่นผู้ใหญ่ก็นะ รู้สึกว่าของรางวัลก็จะหนักกว่าของเด็กน้อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นะครับผม ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาแข่งด้วยกันนะฮะ ก็ผมไม่รู้ผมจะไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองฝึกเบอร์ฝีมือก่อนให้เก่งก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะเห็นผมอยู่ในงานก็ได้ โอเค เออไหนเดโบนัทไทม์ครับ ได้ได้ไฟกับแม่เหล็กแบบนี้สบายครับขึ้นมาบนนี้ มาครับแวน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 กันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้คะแนนโอ้โหใกล้เจ็ดแสนแล้ว เป็นไงแป๊บเดียวอะโอ้โหตานี้สำหรับผมไม่ต่ำกว่ายี่สิบเจ็ดล้านแน่นอนอุ้ยแม่เหล็กโอเค ดูดดูดจวบม็อบสด เลือดเต็ม ครับเนี่ยวิ่งมาแบบไม่ชนน่ะเขาเรียกว่าการวิ่งแบบมืออาชีพ มืออาชีพ professional โอเค you know ไปโดดเว้ยโดดเว้ยอืมอืมอืมหลายจังหวะ ก็ทำสำหรับคนที่ถามผมว่าทำไมผมไม่ใช้แม่เหล็กช่วยโอ้ยเดี๋ยวจะตกเออ สำหรับผมไม่ใช้แม่เหล็กช่วยเหรอครับพี่ คือเอาเป็นว่าไม่มีแม่เหล็กครับ <laughs> เข้าใจตรงกันนะ คือว่าผมไม่มีแม่เหล็กครับ ถ้าผมมีแม่เหล็ก โอ้ย lucky มันเงินเงิน ก็ถ้าเกิดผมมีแม่เหล็กนี่ ผมก็ใช้ครับ แต่ว่าไม่มีก็ไม่ใช้นะครับไงวิ่งแบบมืออาชีพไม่โดนเลย อ่าถ้าจะเฮ้ยไอ้นกปากกว้าง ไม่ได้แอมเข้าหรอก อาจจะอุ้ยอืมหินตำตูดมาดอกหนึ่ง เขาบอกเขาเขาบอกว่าโดนทีหนึ่งแล้วจะโดนรัวๆนะครับ ไม่จริงครับ เออนั่นไง โดนรัวๆนะครับ สองทีซ้อนครับผม ชีวิตเราใกล้จะครึ่งหลอดแล้ว แต่ว่าถือว่าลดช้าอยู่นะ สไลด์ว่าไม่มีแม่เหล็กด้วยครับแหมเขาเรียกว่า เล่นกันแบบมือเดียวอ่ะนะอ่อนให้ นะครับ อ้างไปเรื่อยครับ จริงๆก็กาก <laughs> นี่นี่นี่ step นะ โดดสองจังหวะนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ โอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่อันดับที่เป็นร้อยเลยเหรอ ไอ้ชาย บ้าเปล่าไอ้ชาย โอ้ยโอ้ยเก็บ เก็บ เก็บ หมีตัวใหญ่ได้ตังค์เยอะ ไม่ใช่ ได้คะแนนเยอะ พูดผิด ถ้าเก็บหมี ถ้าเกิดเก็บหมีได้ตังค์ก็รวยไปแล้ว โอ้โห นั่นไง มัวแต่พูดมาก ชนจนได้ นะครับผม เฮ้ย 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 คือผมเห็นน้องๆในไลน์ผมครับ คะแนนเขาน่าจะล่อไปประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ ก็ น้องๆที่คะแนน ยี่สิบ ลง ยี่สิบ ล้านนี่ไปแข่งเลยครับ ไปแข่งเลย เออ อาจจะได้ของรางวัล อาจจะได้มือถือกลับบ้านอย่างเงี้ย เออ ไปโชว์พ่อแม่แบบเราไปเล่นเกมเราได้ตังค์กลับมานะ ไม่ใช่ว่าเล่นเกมเสียเงินให้กับเกมซื้อเพชรอะไรอย่างเดียว เราเล่นเราได้ตังค์นั่นไงพูดมากชนอีกแล้วกู เออ กระโดดต่อ โอเคไป อุ้ย โดดสองจังหวะ สองจังหวะ สไลด์ เก็บนะครับ แม่เป็นการต่อ combo ที่สวยงาม อาจจะเฮ้ย นี่ professional ตัวใหญ่ฮึกเหิมเว้ย วิ่งชนเว้ย วิ่งชนเว้ย ตัวใหญ่เว้ย โอ้ย ตอนนี้ตังเรามีเก้าร้อยกว่าเหรียญแล้วเหรอ น่โอ้ย ฉากสวยครับ ด่านนี้ทะเลมืด ฉากค่อนข้างสวยนะครับ มองฉากข้างหลังนี่แทบจะไม่อยากมองเอ้ย ด่านนี้ ด่านนี้ ด่านนี้ผมโคตรไม่ถนัดเลย ผมเคยมาถึงไม่กี่ครั้ง เออ นั่นไงครับ เสียบตายจนได้ น่ะ movement movement ก่อน จังหวะนี้ ตั้งสติ ค่อยๆ กระโดดนะ เอ้ย มีบาซูก้ามาช่วยเว้ย ไม่ใช่ มีจรวดมาช่วย บาซูก้าที่ไหนกันวะ เออ ก็ว่าไปเรื่อย คือด่านนี้เป็นด่านที่ผมมาถึงไม่ค่อย มาถึงไม่กี่ครั้งครับ ฉะนั้นถ้าเกิดกระโดดชนอะไร เอ้ย ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องชนตาย นี่เก็บข้างบนครับ หมีสีชมพูครับ ได้คะแนนเยอะ ไม่ใช่หมีดิ หมู เออ มองไงหมูเป็นหมี เออจะ เฮ้ย เอ้ย ตกลงมันหมูหรือหมีปะเออช่างมันเถอะ เออ หมูหรือหมีแต่ตอนนี้หน้าสั่น เฮ้ย ไฟ ไฟ เออ เอาอีกแล้ว เอาจังหวะนี้ครับ ตายรัวๆครับนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอ้ย คะแนน เอ้ย ตอนนี้ตังบั๊กว่ะ เหลือเก้าเก้าเก้าว่ะ เฮ้ย ทีมงานครับ ตังผมบัฟ อืม ตรงนี้มากระโดดยังไงถึงจะข้ามวะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ตรงนี้กระโดดกี่จังหวะ เอาละครับสองดอกปานไปครับผม เอ้ยตอนจังหวะนี้แหละนั่นไงโอ้โหสวยงามสวยงามครับผมตกจนได้เฮ้ยกดใช้กดใช้ดิกดใช้ดิโอเคมาแล้วครับโจรสลัดครับแหมมีโจรสลัดนั่นไงครับโจรสลัดเอ้ยโดนเปิดซิงเปิดซิงโจรสลัด โดดเวอร์สองจังหวะให้มันได้อย่างนั้นนั่นไงโดนจนได้นะครับโอ้ตอนนี้ครับจากคะแนนยี่สิบเจ็ดล้านผมเดาว่าน่าจะเหลือ สักสามล้านห้าได้ <laughs> สักสามล้านห้าได้นะครับโอ้โห ด่านนี้เล่นยังไง เอ้ยเกิดมาดิเอ้ามันมีวิญญาณไม่ใช่เหรออ๋อถ้าเกิดตกไปแล้ววิญญาณจะไม่เกิดโอ้ยสามล้านห้าพอดี เป็นไง การคำนวณของนอสตราดาวุธนะครับโออวดเว้ยที่หนึ่งอ่ะยี่สิบล้านอ่ะยี่สิบล้านอ่ะโออวดเว้ยสไปร์อ่ะเวลสี่เจ็ดอ่ะเวลห้าเอ็ดอ่ะโออวดเว้ยโอพอเฮ้ยไม่อยากไปโอ้อวดเขา อนาถตัวเอง <laughs> โอเค โอ้ย level up กันเลยทีเดียว โอเคครับส่วนผมก็ขอลาไปก่อนนะครับส่วนใครที่สนใจจะไปแข่งคุ๊กกี้รันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ใต้ description ใต้วิดีโอนี้นะครับถ้าสนใจกดดูได้นะครับบ๊ายบาย